มันต้องมีเหตุปัจจัยนะฮะคุณหมอชัยโย ตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้านหลวงนะครับ จะไปที่บ้านฟ้า แต่ก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ที่ ปั๊ม อะไรปตทหรือเอสโซ ปั๊มพีพีเหรอ เป็นปั๊มพีที ที่เปิดใหม่ นะเราก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเเขาจะชอบ ยี่ห้อดีโดมากเลย นะ เขาบอกว่ากินยี่ห้ออะไรก็ไม่ได้ บางครั้งอะไรที่ใช่ กับไม่ใช่เนี่ยมันก็เป็น เรื่องเดียวที่เราไม่เข้าใจเหมือนกัน นะฮะคนเราบางที นะนานาจิตตังในทุกเรื่องราว นะ ก็อ่ะก็เตรียมดูกันต่อไป ใน บ้านฟ้าว่าจะเป็นยังไงมั่งนะติดตาม คุณหมอชัยโยไปเรื่อยๆหรือพี่โอมไปเรื่อยเนอะ ครับ